พูดไปเถอะถ้ามันทำให้มึงสบายใจ กูไม่ต้องอธิบาย เพราะเวลามันพิสูจน์กูได้ ของจริงไม่ต้องโชว์ของปลอมพูดไปก็เท่านั้น ทองแท้มันไม่กลัวไฟมึงเข้าใจไหมทองแท้ไม่กลัวไฟ ของจริงไม่ต้องอวยคนจริงมันก็คือคนจริงคำพูดของคนที่ชอบเสียมันไม่สถานกับกูเลยสักนิดกูโตมาในสังคมจอมปลอมอย่าคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้ ทองแท้ไม่กลัวไฟ คนจริงก็เช่นกันไม่กลัวอะไร พูดอย่าหาเสียงเดี๋ยวจะเจอต่อ เห็นเขาเงียบไม่ใช่เขากลัวแต่เขาไม่ให้ราคาวิ่งอย่าเปียกกูเห็นพวกปากดีตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกผู้มันเจ๊งแล้วบ้านมึงมีอะไร สังคมนี้มันเต็มไปด้วยคนพูดเสียมว่ามึงลองส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างนะ ผู้มันรู้จักรู้ทุกอย่างในจักรวาลใส่หน้ากากมันเป็นนักบุญแต่ข้างในตั้มยิ่งกว่าอะไร คนทำดีโดนขุดหาเรื่องแต่คนไม่ทำชอบเสียมสังคมสมัยนี้มันเป็นอะไรกันทำดีต้องได้ดีสิวะของแท้ไม่กลัวไฟ ของจริงไม่ต้องโวยคนจริงมันก็คือคนจริงคำพูดของคนที่ชอบเสียมันไม่สะท้านกับกูเลยสักนิดกูโตมาในสังคมจอมปลอมอย่าคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้ ทองแท้ไม่กลัวไฟ คนจริงก็เช่นกันไม่กลัวได้พูดเดี๋ยวหาเสียงเดี๋ยวจะเจอต่อ เห็นเขาเงียบไม่ใช่เขากลัวแต่เขาไม่ให้ราคาที่อยากเกูเห็นพวกปากดีตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกผู้มันเจ๋งแล้วบ้านมึงมีอะไร สังคมนี้มันเต็มไปด้วยคนพูดเสียมมองบังลองส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างเนาะผู้มันรู้จักรู้ทุกอย่างในจักรวาลใส่หน้ากากเหมือนเป็นนักบุญแต่ข้างในต่ำยิ่งกว่าอะไร คนทำดีโดนขุดหาเรื่องแต่คนไม่ทำชอบเสียมสังคมสมัยนี้มันเป็นอะไรกันทำดีต้องได้ดีสิวะโลกนี้เต็มไปคนที่อยากดังแต่ไม่อยากทำอยากเป็นฮีโร่แต่กลัวเจ็บ อยากได้คำชมแต่ไม่อยากเหนื่อยอยากเป็นของแท้แต่ไม่ผ่านไฟเลยสักครั้ง แต่กูไม่ใช่แบบนั้น เพราะไฟคือครูของคนจริง มันเผาให้เห็นว่าใครคือของจริง ใครคือของปลอมที่ละลายกลางทาง ทองแท้ไม่กลัวไฟ ของจริงไม่ต้องอวยคนจริงมันก็คือคนจริงคำพูดของคนที่ชอบเสียมันไม่สะท้านกับกูเลยสักนิด กูโตมาในสังคมจอมปลอมอย่าคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้ ทองแท้ไม่กลัวไฟ คนจริงก็เช่นกันไม่กลัวอะไร พูดอย่าหาเสียงเดี๋ยวจะเจอต่อ เห็นเขาเงียบไม่ใช่เขากลัวแต่เขาไม่ให้ราคาแค่อย่าเปียผู้พูดดีแต่แต่ไม่ทำแต่แต่ผู้พูดมากกูไม่เสียเวลามันนั่งเถียงกับใครอย่าเปรียบกับมึง สังคมนี้ชอบตัดสินจากอะไรกันว่าของแท้มันแค่จะของแท้จะพูดมาทำไมดูที่การกระทำไม่ต้องไปสนคำพูดจากขยายสังคมมันก็แค่เรื่องขี้หมาอย่าไปสนใจแค่ย่อยเปียกูเดินของทางของกูกูทำได้กูมีความสุขของของแค่คือของแท้ต้องแท้ไม่กลัวไฟก็เช่นกัน กลัมึงพูดทิมเธอมาในเยอะแค่กูเชื่อได้สักทาต้องตู้ ไม่มีใครมาชี้จานไม่กูดังก็จะปากแท้เดียวดีของดีเป็นสิ่งไม่กล้า ใจอย่าได้จังมู ทองแท้ไม่กลัวไฟ ของจริงไม่ต้องอวย คนจริงมันก็คือคนจริง คำพูดของคนที่ชอบเสียมันไม่สะท้านกับกูเลยสักนิด กูโตมาในสังคมจอมปลอม อย่าคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้ ทองแท้ไม่กลัวไฟ คนจริงก็เช่นกันไม่กลัวอะไร พูดเยอะหาเสียงเดี๋ยวจะเจอต่อ เห็นเขาเงียบไม่ใช่เขากลัว แต่เขาไม่ให้ราคา มึงอย่าเปรียบเปรียบ คนจริงก็คือคนจริง ของแท้ไม่กลัวไฟ คนจริงก็สิไม่ตาย สักวันจะกลางกูแท้จะพ้นดูยาวของคู่ของผมนี่ไม่ตามมึงเสียยายคนทำบีเขาสร้างคงจะไม่มีสักวันนั้นคุณจะโดนน้ำกันเว้นกัน ทองแท้ไม่กลัวไฟ ทองแท้ไม่กลัวไฟ ของจริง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  ทองแท้ไม่กลัวไฟ ทองแท้ไม่กลัวไฟ คนจริงคนจริงคนจริง คนจริงก็คือคนจริง